มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกับกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีความร่วมมือกันในการที่จะ พัฒนานะคะหรือว่าปลูกฝังความคิดของเยาวชนนะคะแล้วรวมทั้งนักศึกษาซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ในการที่จะ ช่วย ระดมสมองประลองความคิดหยุดรถติดด้วยความคิดของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะก็ด้วยสาเหตุที่ว่าเราไปมองถึงเรื่องของการที่ทางเด็กรุ่นใหม่เองจะได้มีโอกาสในการที่จะเสนอแนวคิดนะคะในการใช้พาหนะอย่างยั่งยืนในการเดินทางอย่างยั่งยืนนะคะในการนี้เองเนี่ยค่ะ มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครมาในหลายโครงการในการที่จะปลูกฝังให้นักศึกษาเองเนี่ยค่ะได้มีโอกาสที่จะรับรู้เรื่องของปัญหาเรื่องของรถติดหรือปัญหาเรื่องพาหนะเดินทางภายในมหาลัยนะคะแล้วก็รวมทั้งของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นในภาพรวมนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เด็กเข้าใจถึงสภาพปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะช่วยกันในการที่จะแก้ไขนะคะในเหตุนี้ด้วยเหตุนี้เองนะคะเราก็มามองถึงว่าในการที่เราให้โอกาสกับนิสิตนักศึกษาเข้ามาร่วมระดมสมองประลองความคิดหยุดรถติดด้วยความคิดของคนรุ่นใหม่ในวันนี้ค่ะก็จะเป็นโอกาสอันดีในการที่จะทำให้เขาได้รับรู้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและเสนอแนวทางในรูปแบบของคนรุ่นใหม่ซึ่งเขาจะต้องมีการใช้ชีวิตอยู่กับระบบยานพาหนะที่ยั่งยืนอย่างที่เขาอยากจะได้ต่อไปนะคะและเราคิดว่าในการที่จะใช้พาหนะอย่างยั่งยืนเนี่ยจุดหนึ่งนะคะนอกเหนือจากการที่จะใช้ ระบบนะขนส่งสาธารณะแล้วนะคะการใช้จักรยานและการเดินเท้าก็เป็นอีกหนทางหนึ่งซึ่งเราคิดว่าแนวความคิดที่มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยได้ประกาศตัวเองว่าอยากจะสร้างนักศึกษาและคนที่ทำงานในมหาลัยให้สู่สังคมแห่งการใช้จักรยานและการเดินเท้าในครั้งนี้เราอยากจะบอกว่า เป็นการใช้พาหนะทางเลือกนะคะที่ยั่งยืนอย่างหนึ่งที่อยากจะให้นักศึกษานะคะได้รับรู้เข้าใจและนำไปปฏิบัติ และเมื่อจบสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะแนวความคิดเหล่านี้ จะสามารถที่จะนำไปขยายผลและก็เผยแพร่ต่อชุมชนรอบข้างเพื่อให้เกิดสังคมของการเดินทางโดยใช้พาหนะอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตและอยากจะบอกเขาว่านอกเหนือจากจะประโยชน์ที่เราจะได้ระบบการเดินทางหรือการใช้พาหนะอย่างยั่งยืนแล้วเรายังได้รอยยิ้มมิตรภาพนะคะแล้วก็นะคะเกิดสังคมนะคะของการมีน้ำใจแล้วก็ใฝ่รู้ในการที่จะร่วมกันสร้างสังคมแห่งการยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ